นีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาควันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะซึ่งเขาชื่นชอบในเรื่องของการทําการเกษตรเป็นชีวิตจ,จิตใจและเขาคนนี้ได้มีการวางแผนและจัดสรรระบบเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในการใช้ชีวิตในอนาคตได้อย่างยั่งยืนนะคะวันนี้เราจะมารวมแลกเปลี่ยนมุมมองแนวคิดดีๆในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองอย่างไรให้มั่นคงและก็ยั่งยืน เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทําความรู้จักผู้ชายคนนี้กันค่ะตามมาเลยค่ะมาย่คุณผู้ชมเอน,นะคะจะใช้มีดทองใบนะคะสวัสดีคะ่ะสวัสดีครับทงใบสีตะวันหรือเปล่าคะอ๋อใช่ครับกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ยวัน,นวันนี้เราจะ ตัดแต่งใบสักเพื่อให้ลําต้นมันสูงครับอันนี้เป็นต้นสกักต้นสักนะคะต้นสกนะะันสก,นสกนี้ประมาณกี่ปีได้แล้วคะเนี่ยสองปีครึ่งค่ะนะคะจะเห็นได้ว่าภายในสวนภายในแปลงตรงนี้พี่ทองใบก็ปลูกต้นสักไว้เยอะแล้วก็นอกจากต้นสักก็มีสารพัดอย่างครับเพราะว่าชบทาการเกษตรเป็นชีวิตจิตใจเลยการเกษตรนี่เป็นอาชีพที่ทําตลอดชีวิตอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเราอยู่ในเขตพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ําปัปพนังนเนื่องมาจากพระราชดำริได้รับอันนี้ส่งนะครับจากโครงการเพราะเป็นโครงการของพระราชดำริเพราะฉะนั้นผมก็ถูกส่งตัวไปอบรมแล้วก็อยากไปอบรมอพอไปอบรมทฤษฎีใหม่กลับมาก็เลยว่าเราจะทํางานเนี่ยแล้วก็ให้มันมี บำนานให้มันมีคุณค่าของชีวิตเราก็เลยหันมาทําระบบของทฤษฎีใหม่ตอนนี้ก็เลยมหาเพิ่งมหัดทรมครับเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์4อย่างโอ้โหนะคะขยายความนิดหนึ่งป่าสามอย่างแล้วก็ประโยชน์4อย่างน,นี่เป็นเป็นยังไงคะเป็นแนวคิดเป็นยังไงบ้างก็เดิมเลยที่ไปอบรมเนี่ยทางวิทยากรเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะมาหาเงินมาหาไรายได้กับการนี้มันคงจะยากให้แค่เอาบันไดสขั้นนี้ให้ได้ก่อน พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นเนี่ยเอาให้ได้เสียก่อนแต่พอมาทําดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นอย่างเดียวมันมีรายได้ด้วยก็จะได้เห็นว่าเนี่ยชั้นแรกที่เราจะปลูกก็คือไม้ยืนต้นพอชั้นสองที่ไม้ที่อยู่ตามร่มเงาได้ก็จะเห็นว่ามันจะมีต้นชะอมอันนี้ก็คือสาคูหัวใต้ดินเป็นการอนุรักษ์เป็นเป็นการอนุรักษ์สาคูมันสาคูไว้เพราะว่า ทุกวันนี้คงจะหาดูได้ยากแล้วผมก็เลยว่าของเนี้กินอร่อยด้วยแล้วก็มีคุณค่าด้วยก็เลยรักษาไว้นะคะปลูกสารพัดอย่างมากๆนะคะคแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงพี่อองไปตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ตอนนี้ก็ตามบัตรประชาชนก็อายุ50ปีครับ50ปีแล้วนะคะค,คุณผู้ชมค่ะแต่ว่ายังหนุ่มยังแน่นนะคะยังทําการ,กรเกษตรได้อย่างแข็งแรงมากๆเลยนะคะค ก็คืออยากจะถามพี่ทองใบว่าแนวคิดในเรื่องของการวางแผนสร้างภูมิคุ้มกันในอนาคตนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนจําเป็นต้องมีนะคะในส่วนตัวแล้วเนี่ยในมุมมองของพี่ทองใบแล้วเนี่ยเราได้มีการจัดสรรแบ่งตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะเราสร้างอนาคตไว้ยังไงบ้างเราก็ยึดหลักปรญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับว่าเราลองมาปฏิบัติใช้ดูพอใช้ดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่านี่แหละคืออนาคตที่แท้จริงซึ่งเป็นความมั่นคงที่แท้จริงปัจจุบันนี้ก็เลย ใช้ศาสตร์ของพระราชาได้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่8ไร่นะครับมันจะมีเป็นโซนนะครับโซนด้านบนเนี่ยเราก็จะมีไก่สีวิชัยเป็ดสีวิชัยแล้วก็หมูสีวิชัยเพราะเนื่องจากว่าเราจะประหยัดเวลาที่จะขนขี้ไก่ขี้หมูเนี่ยมาใส่สวนพอเราได้ปุ๋ยจากขี้ไก่ขี้หมูเนี่ย,ม,ม,ย,ม,ยมันก็จะมาใส่สวนทางนี้พอฝนตกมันก็จะพากันไปไปบำรุงต้นเห็นไหมครับต้นอั่วหมดเลยนี่อายุ2ปีเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยอายุ2ปีประมาณ2ปีก,กว่า ก็ต้นสูงรีวิวแล้ว15เมตรแล้วพอหลังจากนั้นแล้วในอนาคตผมก็จะวางแผนไว้ว่าทําสวนไผ่ล้อมรอบเพราะเนื่องจากว่าเราเห็นแล้วว่าทุกวันนี้ไม่ว่าเชื้อไวรัสโรคอะไรมันก็เริ่มมาในวันข้างหน้าเราจะไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ผมก็กลัวว่าวันจะอดน้ํากินก็เลยเตรียมต้นไผ่ไว้ว่าถ้าว่าเกิดมลพิษข,ขึ้นเราก็จะตัดน้ําไม้ไผ่เอาไว้กินไว้ใช้เป็นแนวคิดที่ดีมากะนะคะอย่างอย่างต้นสักเนี่ยเราเราคิดว่าเราเราปลูกกันเนี่ยเป็นเป็น,ปนไม้อนาคตใช่ครับอ่าเป็นเหมือนธนาคารที่เราเก็บสะสมบางคนอาจจะคิดว่าปลูกกี่ปีถึงจะได้ใช้กี่ปีกี่ปีที่จริงแล้วต้นสักเนี่ยเราป,ปลูกสามปีเราก็ได้ใช้มาแล้ว เพราะสามปีเนี่ยเราสามารถรวมกลุ่มกันเป็นธนาคารต้นไม้มเราได้ใช้ประโยชน์กับมันแล้วอพอไปถึงเจ็ดปีขึ้นไปถ้าเราจะทําบ้านทำเฟอร์ิเจอร์เราก็ทําได้แต่ที่นี่ไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะตัดต้นไม้ที่นี่ก็คือเราจะทําโครงการเครดิตคาร์บอนกับสภาวุตสาหกรรมซึ่งเราจะไม่จําเป็นต้องตัดต้นไม้เพื่อให้ได้เงินแต่ทํายังไงก็ได้ให้ต้นไม้ยืนต้นและย่งยืน ก็จะมีเงินไหลเข้ามามนะครับนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะภายในอนาคตเนี่ยเรียกได้ว่าเราเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองด้วยครับผมอย่างต้นสักเนี่ยพี่ทองใบบอกว่าประมาณอีกประมาณ30ปีข้างหน้าก็จะสามารถตัดได้แล้วเราปลูกแบบนี้เรา ลูกแบบถูกต้องตามกฎหมายยังไงบ้างอ๋ออนนี้มันเป็นข้อดีนะครับของกฎหมายซึ่งพระบัญญัติกฎหมายป่าไม้ถึ่งงอม,มาใหม่เนี่ยไม้58ชนิดที่ปลูกในพื้นที่ที่มีกอกสารสิทธิ์ก็สามารถตัดได้ซึ่งเราตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเราก็ร่วมกับกรมป่าไมา้ <c oughs> เพื่อเอาพันไม้พันก้ามาปลูกแล้วก็มีทะเบียนทําทะเบียนสวนป่า <c oughs> เพื่อว่าในอนาคตข้างหน้าน่ะ <c oughs> ผมอาจจะไม่ได้ใช้และลูกหลานมันอยากจะขาย <c oughs> ก็จะได้ขายถูกต้องตามกฎหมาย <c oughs> ไม้ป่าก็คือไม้ป่าถึงจะอยู่ในพื้นที่ของใครก็แล้วแต่แต่ถ้าเราทําทะเบียนถูกต้องไว้ตั้งแต่เริ่มปลูกไปจนถึงตัดนั่นก็คือประโยชน์ของลูกหลานซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาลให้กับลูกหลานได้นะคะถือว่าเราสร้างความมั่นใจแล้วละ่ะนะคะ,คะสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างแผนในอนาคตได้อย่างมั่นคงเลยทีเดียวค่ะ,คะตรงนี้เป็นโซนที่พี่ทงใบบอกว่าปลูกไผ่ เลยรอบเลยใช่ไหมคะครับผมมันเป็นไผ่อะไรคะพี่ทองใบอ่าอันนี้จะเป็นไผ่บงป่านะครับ,บประโยชน์ของเขาจะเป็นยังไงบ้างอ่าประโยชน์ของไผ่บงป่านี่ตั้งแต่เกิดมาเลยครับเนี่ยเกิดมาก็คือเนี่ยนน,นอไผ่อ่อออาอพอเกิดมาก็เป็นหนอ่อไผ่ลักษณะนี้อันนี้คือหน่อหน่อหน่อไผ่น,น,น,นะคะอย่างอย่างเนี้ยเราเราเอาไปทําอะไรได้บ้างคะพี่ทองใบอถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยแถวจ่าจังเซาเขาจะเอาไปนึ่ง Oh, ไปนึ่ง <okay. S 2> แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เห็นไหมครับที่แผนข้างทาง <Okay. S 2> เวลาเราจะรับประทานก็เอาไปขู่เขียนทําเป็นซุปหน่อไม้ทําเป็นซุปหน่อไม้ใส่แกงหรือจิ้มน้ำพริก <Okay. S 2> ได้หมดนะครับอันนี้คือตั้งแต่เกิดมาพอแก่มาเป็นลำแล้วก็ใช้ประโยชน์เป็นทานําด้ามไม้กกวาดทําเป็นคอกสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยอ,อย่างอย่างลักษณะของต้นเขานี่จะสูงกว่านี้ได้อีกไหมคะหรือว่าสูงกว่าครับเพราะนี่มันเพิ่งปีเดียวอ๋อประมาณปีเดียวเพิ่งปีเดียว อย่างไผ่สายพันธุ์นี้นะคะเราจะต้องมาดูแลรักษายังไงบํารุงอะไรบ้างไหมคะอันนี้ปลูกง่ายครับเนี่ยเพราะตอนมาเนี่ยมันจะมาต้นเท่านี้นะครับต้นขนาดนี้นะคเพาะเมล็ดเราก็แค่ฝังลงดินอันนี้ผมจะปลูกห่างกัน2เมตรเพราะว่าจะได้ให้สัตว์ให้อะไรมันมาล่มเงาได้ด้วยเนี่ยประมาณปีกว่าๆเองปีกว่าๆก็จะได้กอขนาดนี้ นึงว่าที่นี่บอกคุณผู้ชมว่าเป็นกลุ่มอนุรักษ์ไก่สายพันธุ์สีวิชยัยแล้วก็เลี้ยงมานานแล้วด้วยประสบความสําเร็จถามนิดหนึ่งย้อนเท้าความนิดนึงว่าเราเลี้ยงมากี่ปีแล้วแล้วก็จุดเริ่มต้นตอนนั้นได้มาเลี้ยงไก่เนี้ยเริ่มต้นยังไงครับ<ห>พี่ต้อมไอ้ไก่สีวิชัยนี่ถ้าว่าในกลุ่มเราเนี่ยเลี้ยงมาอย่างน้อย,อยก็ห้าหกปีแล้วครับในการเริ่มต้นน่ะตอนนั้นคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้ลงมาอบรมในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองก็ได้นําไก่ีวิชยัย มาให้เราเลี้ยงโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์สัตว์นครศรีธรรมราชเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาพอเราเลี้ยงแล้วเนี่ยแม่ค้าก็เข้ามาซื้อก็ขายดีพอขายดีก็สมาชิกก็เริ่มมากขึ้นเราได้รับโอกาสนะครับได้ออกรายการรอบรู้ถิ่นไทยของเอ็นบีทีนครศรีธรรมราชก็เลยทําให้ประชาชนทั่วประเทศเลยได้มาสั่งซื้อสั่งจองแล้วก็ชิมเมนูได้รู้จักพอเราเริ่มขยายวงขึ้น ไก่มันก็เริ่มมากขึ้นพอมากขึ้นเราก็เลยป้องกันว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งตลาดไก่สดมันติดเราก็เลยคิดค้นว่าเป็นการแปลรูปให้มันเข้ากับยุคโควิด -19 โดยกระบวนการที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็ปลอดเชื้อครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า <c oughs> เหตุผลที่หลายๆคนถ้าพูดถึงไก่สีวิชัยแล้ว <c oughs> เขาบอกว่าเป็นไก่ที่รสชาติอร่อยเนื้อดีนะคะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะพี่ทองไมรสชาติของไก่สีวิชัยเนี่ย <c oughs> ผมบอกแล้วว่า มันจะอยู่ระหว่างไก่พันธุ์และไก่บ้านเพราะฉะนั้นเนื้อมันก็จะนุ่ม oh เนื้อ, oh. เ,นอเนื้อสัมพันธ์นี่จะนุ่มนุ่มลิ้นนะครับก็พอกินแล้วเนื้อมันล่อนไม่ติดกระดูก hmm. ทาให้รสชาติของความหวานของเนื้อออกมาได้ลิ้มรสได้เต็มปากครับถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดครับผมนะคะรสชาติก็แตกต่างจากไก่ทั่วไปพูดถึงไก่สายพันธุ์สีวิชัยแล้วเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมคะหรือว่าเลี้ยงยากยังไงบ้าง ก็ความง่ายของมันก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยมันก็กินอาหารตามที่เรามีกินง่ายๆเรามีก็พอว่ามันกินอาหารชุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเดินไปจิกหญ้าตามนั้นเองท่านจะได้เห็นผมไม่ได้ถางนะอันนี้ไก่ไปช่วยถางไก่ไปดูแลหงนะครับวันนี้ก็คือเราจะได้ประโยชน์หลายอย่างเพราะอย่างแรกเราก็ได้ขี้ไก่ปุ๋ยใส่ในต้นไม้อย่างที่สองไก่ก็ช่วยถางหญ้าแล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุ เราไม่จําเป็นต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีไม่จาเป็นต้องใช้สารเคมีเลยในนี้เห็นไหมครับต้นไม้ก็เจริญงอกงามเจริญงอกงามดีเพราะว่าไก่ช่วยดูแลด้วยนะค,ะครับเลี้ยงทั้งหมดเยอะไหมคะภายในฟาร์มภายในฟาร์มเนี่ยเราจะทําเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยอยู่ประมาณแม่พันธุ์หนึ่งร้อยตัวพ่อพันธุ์ยี่สิบห้าตัวอพอหลังจากนั้นเราจะเก็บไข่เนี่ยไปใส่ตู้ฟักพอใส่ตู้ฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกไก่ออกมาเราจะมีสมาชิกที่เอาเป็นฟาร์มขุนคือฟาร์มนี้เป็นฟาร์มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ฟาร์มของสมาชิกก็จะเป็นฟาร์มขุนโอ้โหก็แสดงว่าสมาชิกภายในกลุ่มในพื้นที่ตรงนี้โซนตรงนี้เขาเลี้ยงกันเยอะในอำเภอจุฬาพรเนี่ยตอนนี้เราเลี้ยงอำเภอจุฬาพรมีอยู่6ตตำบลตอนนี้เรากระจายไปได้ทั้ง4ตํตำบลแล้วนะครับก็มีสมาชิกอยู่36คนแล้วที่สมัครใหม่มาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเพิ่งมาสมัครใหม่เพิ่มมาเพิ่งมาสมัครสดๆร้อนอีก22คน เพราะว่าตอนนี้เราก็จะจัดคิวจัดคิวในการเลี้ยงเพื่อว่าเราจะคำนวณการตลาดแล้วไม่ให้เกิดปัญหาไก่ล้นตลาดไก่ขาดตลาดครับโอ้นะคะถือว่ามีการจัดสรรปันส่วนวางระบบวางแผนตรงนี้ไว้เป็นอย่างดีครับต้องต้องทำแผนต้องทำแผนการตลาดเพราะไม่งั้นเราไม่เอาตลาดนำการผลิตเราอยู่ไม่ได้ครับอ่านะคะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะ จุดเด่นของไก่สายพันธุ์สีวิชัยกันบ้างนะคะเราดูองค์ประกอบของไก่แล้วเนี่ยเป,เป็นสายพันธุ์อะไรผสมกับอะไรคะถ้าเป็นไก่ถ้าสีขาวที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นไก่คอร้อนผสมกับไก่ชีท่าพระก็เลยออกมาเป็นสีขาวแบบนี้ถ้าสีดำน่าจะเป็นปลาดูหางดําผสมกับไก่คอร้อนก็จะออกมาเป็นสีดําข้อแตกต่างของการไข่สีขาวจะไข่มากกว่าไข่ถึง1 6ถึง18ฟองจุดเด่นของสีขาวเลยจุดเด่นของสีขาว ส่วนสีดำนั้นก็อยู่แราวราิบสองถึงสิบสี่ฟองอก็ไม่น้อยทีเดียวนะคะดูไก่แล้วเนี่ยตัวไหนที่จะดูเป็นตัวผู้ตัวไหนที่จะดูออกว่าเป็นตัวเมียล่ะคะพี่ทองใบลักษณะดูง่ายครับตัวผู้เห็นไหมตัวใหญ่ๆหางชี้กระดกยาวอันนี้คือตัวผู้แน่อนอนอส่วนตัวเมียเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าจะกลมกลึงถ้าเป็นไก่สีวิชัยเนี่ยเขาจะมีความโชคดีคือไก่ตัวผู้หนึ่งตัวจะมีเมได้7ตัวโอ้โหหนึ่งหนึ่งใช่อัตราส่วนใช่อัตราส่วน1ต่อ7ครั้งอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรที่ไม่ต้องลงทุนสูงศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครศรีธรรมราช จึงได้วิจัยปรับปรุงพันธุ์ไก่ให้เลี้ยงง่ายเหมือนไก่พื้นเมืองทนโรคให้ผลผลิตสูงระยะเวลาในการเลี้ยงก็สั้นกว่าไก่พื้นเมืองทั่วไปค่ะโดยใช้เวลาเลี้ยงเพียงแค่3เดือนจะมีน้ำหนัก1.5ถึง1.8กิโลกรัมและให้ไข่ปีละ180 200ฟองเลยทีเดียวค่ะและนี่คือความพิเศษของไก่สายพันธุ์สีวิชัยในวันนี้ค่ะ การเริ่มต้นที่ที่เราตัดสินใจเลี้ยงไก่สีวิชัยเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเราเห็นว่าไก่สีวิชัยเนี่ยเป็นไก่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอัตลักษณ์ของเมืองนครและอีกอย่างหนึ่งข้อแตกต่างทางด้านเนื้อและการเจริญเติบโตกับไก่ทั่วไปมันจะผิดกันถ้าเราเลี้ยงอาหารใช้อาหารที่เราผสมเองผลิตเองแบบนี้เราใช้เวลาเต็มที่ก็ประมาณ5-6เดือนเราก็สามารถขายได้แล้วแต่ถ้าไก่ทั่วไปเราต้องเลี้ยงถึง9เดือนอย่างเงี้ยแต่น้ําหนักก็ยัง ไม่เท่ากับไก่สีวิชัยเพราะฉะนั้นในเชิงเศรษฐกิจเราก็เลยเลือกไก่สีวิชัยแล้วก็จะสร้างอัตลักษณ์ให้กับจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับคุณผู้ชมคะภายในสวนพี่ทงไว้นเนี่ปลูกเยอะมากจริงๆเคย,ยนับห<ๆ>ไหมคะว่าเราเนี่ยปลูกพืชไปแล้วกี่ชนิดได้ภายในสวนนะคะ่ะ ก็เกินร้อยครับเกินร้อยอ่านะคะมาดูกันที่ตรงนี้ปลูกหมากไว้ด้วยก็อย่างที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าถ้าเราจะปลูกพริกไทยเนี่ยเราจะไปใช้เสาแบบคนอื่นเราก็ไม่มีเงินจะซื้อเราก็เลยต้องวางแผนตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วว่าเราปลูกหมากไว้ทําเสาพริกไทยภายหลังมาเราก็มาปลูกต้นโคลมีน้ำสิ่งพลได้นอกจากหมากแล้วเราก็จะได้จากไม้เลื้อยพวกนี้ เห็นไหมครับดูแล้วมันเหมือนรกอะ่ะแต่ดูแล้วมันเหมือนรกแต่ว่าอันนี้ก็คือต้นลูกใต้ใบที่เราทรํายากไก่ก็คือดูแล้วคุณผู้ชมบอกว่าอาจจะเหมือนปลูกสารพัดรกไปไหมแต่ว่ามันเต็มไปด้วยคุณค่าทั้งหมดเลยใช่เพรา<น>ะทุกอย่างมันเป็นสมุนไพรหมดมันไม่ใช่วัชพืชเพราะที่นี่ไม่มีวัชพืชทุกอย่างเป็นสมุนไพรได้หมดอันนี้ก็เป็นยาไก่ยาหมูถ้าตรงไหนมันรกเกินไปเราก็ถอนไปลองข้อหมูหลุมอันนี้เป็นอะไรนะคะเป็นยาไก่ครับอันนี้เป็นลูกใต้ใบ ที่เวลาเราทําน้ําหมักอ๋อก็คือเวลาปล่อยไก่ภายในสวนนี่ไก่ก็จะมาจิกแบบนี้ด้วยมันกินสดก็กินไอ้ส่วนที่หมักก็หมักแต่พอมันกินหมดมันก็จะมีลักษณะแบบนั้นอนะมันกินไปเรื่อยแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนที่ใหม่ไปเรื่อย คือทุกอย่างเป็นประโยชน์เป็นมีสรรพคุณทั้งหมดมีสรรพคุณทั้งหมดแล้วก็เราจะเห็นได้ว่ารูปแบบการวางแผนของพี่ทองใบเนี่ยเรามีการวางแผนมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะไออย่างเช่นยกตัวอย่างจะปลูกพริกไทยนะคะก็ปลูกต้นหมากไว้ก่อนเพื่อที่จะเป็นเสาให้พริกไทยเนี่ยขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ละอย่างเนี่ยภายในสวนพี่ทองใบบอกว่าเราปลูกให้ขึ้นเองให้ไก่ที่เราเลี้ยงภายในฟาร์มเนี่ยเขาช่วยดูแลครับ พืชผักภายในสวนเราด้วยอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้เหมือนกันใช่ก็เราก็ไปดูโครงการช่างหัวมันของในหลวงราชการที่เก้ามา บางสิ่งบางอย่างที่นายหลวงบอกว่าอยากจะให้มันเกิดแล้วได้ผลดีไม่ต้องไปยุ่งกับมันมั่งก็ได้ช่างหัวมันมั่งก็ได้แต่สรุปแล้วก็คือผมนี่แหละ <c oughs> ขี้เกียจอาศัยศาสตร์อาศัยศยาสตร์ของพระราชาเนี่ยมาทําให้เรางานน้อยลงสบายขึ้นและเกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริงถือว่าเรามี <c oughs> วิธีการจัดการตรงนี้อย่างเป็นระบบ <c oughs> ก็สามารถทําได้ในแบบรูปธรรม <c oughs> จริงค่ะวิทองใบนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านนะคะหรือว่ามีสวนแปลง แปลงพื้นที่ว่างนะคะก็เอาตัวอย่างของพี่ทองใบไปทําได้ที่บ้านก็ทําได้ในตัวอย่างนี้ก็ได้หรือว่าในตัวอย่างเราดูจากรายการอื่นๆเราเห็นว่าสิ่งไหนที่เหมาะสมกับตัวเราเราก็เอามาใช้เพราะว่าการทําการเกษตรมันไม่ไม่ใช่ตายตัวไม่ใช่บวกเลข่ะแล้วแต่เราชอบอย่างผมเนี่ยจะให้ผมไปปลูกอะไรที่แพงๆพืชเสียงเดียวอะไรผมก็ไม่เอาขอเขาผมอยากจะปลูกอย่างเดียวก็คือ ผมอยากจะกินอะไรอยากใช้อะไรเมียอยากจะกินอะไรอยากใช้อะไรเท่านั้นเองเราก็ปลูกอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็แบบนี้เท่านั้นเองคราวนี้เราก็มีความสุขในการใช้ชีวิตของเราก็มีความสุขแล้วขออย่างเดียวว่าคู่ชีวิตเข้าใจเราเท่านี้ก็ทําได้ทุกอย่างครับนะคะเป็นการวางแผนชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขในอนาคตแน่นอนค่ะคุณผู้ชมในการที่เราทําการเกษตรเนี่ยผมก็ อยากจะสร้างนะครับสร้างมูลค่าสร้างความมั่นคงให้ชีวิตก็เลยเลือกปลูกไม้พยุงไว้ด้วยค่ะอันนี้เป็นไม้พยุงประมาณกี่ปีได้แล้วคะเนี่ยอันนี้ได้สองปีครึ่งแล้วครับอก็พอๆกับสักใช่ไหมคะอ่าพอๆกันปลูกไร่เรียกกันปลูกไร่เรียกกันวันสองวันค่ะเพราะเนื่องจากว่าไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้ที่เขาเรียกไม้ที่มีมูลค่าแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยก็คือ50ปี80สปีก็คือจะระยะเวลานานกว่า ครับนานกว่าเ<ม>ขาถึงจะมีแก่นมีไม้ที่สวยแต่บางคนก็ถามว่าแล้วปลูกไว้ทําไมไม่รู้จะได้ใช้ไหมเราก็นึกถึงปู่ย่าตายายที่เขาปลูกต้นตาลต้นตโหนดไว้ให้เรากินเพราะฉะนั้นผมก็จะปลูกอันนี้สร้างมูลค่าไว้ให้ลูกหลานาไม่ได้เอาไว้เองอย่างน้อยๆผมได้ใช้อากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ต้นนี้ผมก็ดีใจแล้วครับนะคะอย่างน้อยๆวิธีองใบวันนี้ก็ได้เป็นการเริ่มต้นที่จะวางแผนใน ในชีวิตของเราแล้วสร้างหลักความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะอย่างนี้ค่ะพี่ทองใบวันนี้เเรียกได้ว่าเราได้เห็นเรื่องราวของพี่ทองใบแล้วเนี่ยทำให้เห็นว่าการวางแผนชีวิตในอนาคตเราวางแผนตั้งแต่ตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่จะสร้างความมั่นคงเราได้ง่ายมากที่สุดค่ะพี่ทองใบตรงนี้พี่ทองใบอยากจะให้แนวคิดกับคุณผู้ชมยังไงบ้างคือความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมวางแผนชีวิตตั้งแต่ก่อนแต่งงานนะครับก็คือคุยกันสองคนก่อน ว่าถ้าเราแต่งงานกันแล้วปีแรกเราจะต้องไม่ทําอาชีพที่ที่เหมือนที่เขาทาอยู่<ฆ>เพราะว่าเราไม่รู้เศรษฐกิจในวันข้างหน้าก็เลยเลือกที่จะทําแบบเศรษฐกิจพอเพียงว่าปีแรกเราเตรียมพื้นฐานพอครบ3ปีก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยสปีครึ่งถึงสปีมันก็จะเ,เริ่มเพิ่มมูลค่าขึ้นมาเรื่อยๆอทีนี้พอปีที่5เนี่ยเราก็จะเริ่มออกสู่ตลาดก็คือพืชผลในนี้ออกสู่ตลาดได<ฆ>เ้เราจะวางแผนไว้ในแบบนี้พอครบ10ปี ทีนี้เราก็จะไม่ไปไหนแล้วเราจะผูกเปนอนใต้ต้นไม้เราเองอให้คนเข้ามาท่องเที่ยวดูงานมากินมาอยู่มาซื้อมาหาในนี้ให้ได้นั่นคือเป็นการวางแผนชีวิตตั้งแต่เริ่มก่อนแต่งงานมาถึงปัจจุบันนี้นะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศภายในสวนนี้ก็คือรม่มรื่นมากๆเลยนะคะบ,บรรยากาศโล่งมากการวางแผน เราวางไว้ไม่เสียหายแล้ววันนั้นเราจะมาถึงแน่นอนใช่ไหมคะพี่ <ผม S 1> ทองใบนะคะเรียกได้ว่าวันนี้เราได้แนวคิดดีๆในการวางแผนในอนาคตอย่างมั่นคงจากพี่ทองใบ,บสีตะวันนะคะสาหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะเดินทางมาศึกษาดูงานก็ดีในเรื่องไก่ในเรื่องไก่ไกสายพันธุ์สีวิชยัยเป็ดสายพันธุ์สีวิชยัยแล้วก็หมูสายพันธุ์สีวิชยัชยหรือว่าการทําเกษตรอย่างไรให้ยั่งยืนแลกเปลี่ยนแนวคิดกันได้มาศึกษาดูงานได้ที่นี่ขอเบอร์โทรศัพ เบอร์โทรศัพท์นะครับ0860127757นะครับก็สามารถโทรมาติดต่อได้จะมาเป็นบุคคลหรือมาเป็นหมู่คณะนะครับเพราะที่นี่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายในสทานที่ถ้าจะเป็นหมู่คณะมาหรือจะมากินข้าวที่นี่ก็มาคุยกันได้ว่าเราจะกินข้าวเที่ยงมื้อหัวละแบบไหนอะไรยังไงแล้วแต่ละแับภาษาเข้ามาได้ยินดีต้อนรับ ทุกคนเลยยนินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านครับทุกเพศทุกวัยด้วยทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะรับรองว่ามาที่นี่แล้วคุณผู้ชมได้สัมผัสถึงแนวคิดและก็มุมมองดีๆของผู้ชายคนนี้ค่ะพี่ทองใบสีตะวันหรือว่าจะติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏทางด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับมุมมองดีๆของพี่ทองใบสีตะวันเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ เตรียมพร้อมที่จะสูงไวใจอย่างจริงนั่นเองนะคะคเสียดายจังเลยค่ะหมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคในวันนี้แล้วนะคะขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดสําหรับวันนี้ค่ะดิฉันจินตนานสุดสะอาดพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ mm -hmm.